สวัสดีครับเพื่อนๆครับเจอกับผมเช่นเคยกับผม thongchai trader นะครับวันนี้เรามาเทรดกันนะครับมาเทรดในส่วนของคริปโตเคอเรนซีของ Broker Zipmex Exchange นะครับสำหรับ Zipmex นะครับข้อดีของมันก็คือเราสามารถนำเหรียญไปฝากประจำและฝากไม่ประจำได้ด้วยนะครับผมขั้นแรกก่อนก่อนที่เราจะทำการเทรดนะครับผมจะทำการฝากเงินเข้าไปนะครับผมจะทำการฝากเงินเข้าไปหากเพื่อนๆต้องการฝากเงินนะครับเพื่อนๆมาที่กระเป๋าเงินดิจิตอลนะครับแล้วก็มาที่ภาพรวมนะครับจากภาพรวมเสร็จปุ๊บนะครับเพื่อนๆมาที่ฝากครับ แล้วก็เลือกบัญชี เอส บี ไทยบาทนะครับก็กรอกจำนวนเงินลงไปในที่นี้ผมอยากฝากที่ หนึ่งพัน บาทนะครับผมก็ทำงานกรอกแล้วก็ยืนยัน นะครับยอดเงินที่ต้องการฝากนะครับและหลังจากนั้นนะครับผมก็สแกน คิว อาร์ Code ตามธนาคารที่ร่วมรายการนะครับก็คือเราสมัครกับธนาคารไหนเราก็ทำการฝากกับธนาคารนั้น นะครับ แล้วผมก็ทำการสแกนฝากนะครับ ทำการฝากนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมได้ทำการฝากเงินเข้าไปใน Zipmex Exchange เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวลอง refresh ดูนะครับเดี๋ยวรอสักพักนะครับน่าจะเข้า รอสักพักนะครับจำนวนเงินน่าจะเข้านะครับ นี่ก็จะเป็นภาพรวมของกระเป๋าเงินของเรานะครับตอนนี้เราได้ทำการฝากเงินเข้ากับ Zipmex เรียบร้อยแล้วนะครับรอยอดเงินขึ้นนะครับ โอเคใน ในระหว่างที่รอนะครับเราก็มาดูภาพรวมของโปรแกรมนะครับ Zipmex Exchange เป็นที่ไหนอันนี้ภาพรวมของตลาดนะครับ หากเพื่อนๆต้องการดูทั้งหมดเพื่อนๆคลิกดูทั้งหมดนะครับก็จะแสดงข้อมูลต่างๆเหรียญดิจิตอล ประจำวันนี้นะครับว่าเหรียญดิจิตอลแต่ละ ประเภทนั้นมีทิศทางราคาเป็นไปในทิศทางไหนนะครับแต่ถ้าเป็นสีน้ำเงินแสดงว่าบวกนะครับแต่ถ้าเป็นสีเขียวแสดงถ้าเป็นสีแดงแสดงว่าเป็นทิศทางขาลงนะครับ ติดลง เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับเช่น เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ ตอนนี้กำลังย่อลงนะครับในส่วนของ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ ย่อลงแต่ภาพรวมใหญ่ก็ยังเป็น uptrend นะครับในส่วนของ เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ เอ็กซ์ อาร์ พี ยู เอส ดี ซี นะครับ ก็ลักษณะเป็น uptrend เป็นส่วนใหญ่นะครับ Ethereum มาดูเหรียญ Ethereum นะครับ เหรียญ Ethereum ตัวนี้กำลังย่อลงนะครับ เดี๋ยวผมตัดสินใจเข้าซื้อในส่วนของ Ethereum ดูนะครับ เช็คเงินเข้าหรือยังนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คที่กระเป๋าเงิน ของเราว่าเงินที่ทำการฝากไปเมื่อกี้เข้าหรือยังนะครับ ตอนนี้เงินได้เข้าเรียบร้อยแล้วครับแต่ว่าอยู่ในส่วนของชุด Trade Wallet นะครับอยู่ในส่วนของ Trade Wallet นี้เข้าแล้วนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับโอเคนะครับต่อไปผมก็จะมาทำการเทรด อ่า Ethereum นะครับโดยผมจะเลือกเทรดแบบ รูปแบบ Market นะครับก็คือราคาตลาดนั่นเองนะครับผมก็ทำการเทรดลงไปนะครับทำการซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับผมซื้อที่ราคา หนึ่งศูนย์ห้าจุดเก้าหกแปด นะครับผม ตอนนี้ทำ มันก็จะแจ้งเตือนว่าคำสั่งของคุณได้ทำการซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าผมจะขายนะครับจะตั้งขายแบบ Market Order นะครับทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งขายแบบ limit หรือว่าจำกัดนะครับก็คือ ผมจะขายที่หนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับสมมติว่าขึ้นไป หนึ่งแสนเจ็ดพัน นะครับ หนึ่งแสนเจ็ดพัน บาทจำนวนเรียมทั้งหมดเลยผมก็ได้อยู่เก้าร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับแบบนี้เป็นต้นนะเพราะว่ามัน จะลบในส่วนของที่ว่าเป็นอันนี้ด้วยนะครับ ธรรมเนียมการเทรดด้วยนะครับ ศูนย์จุดสอง นะครับ โอเคนะครับถ้าผมขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับผมจะได้เท่าไหร่พันกับอีกสี่บาทนะครับ ในส่วนของนี้นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการกดขายก่อนนะครับให้เพื่อนๆดูนะครับเป็นตัวอย่างนะครับผมขายนะครับผมก็กดคำว่า sell ปุ๊บนะครับระบบก็จะทำการขายให้ผมโดยอัตโนมัตินะครับแต่ก็จะขาดทุนหน่อยนึงนะครับผมจะได้อยู่ที่เก้าร้อยแปดสิบสี่บาทนะครับเพราะว่ามันจะหัก ค่าธรรมเนียมไปด้วยนะครับ เราลองดูในส่วนของเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี เหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี กำลังย่อลงนะครับผมจะทำการซื้อเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี นะ เหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี ซื้อแบบ Market นะครับทำการ buy นะครับปุ๊บ โอเค buy ปุ๊บนะครับถ้าผมขายที่ เจ็ดจุดสี่ ผมจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับ เรามาดูกันนะครับผมจะขายที่ เจ็ดจุดสี่ เอ่อผมจะขายอยู่ที่ราคา เจ็ดจุดสี่ บาทนะครับ เจ็ดจุดสี่ ผมก็จะได้ หนึ่งพันหนึ่ง บาทนะครับ หนึ่งพันหนึ่ง บาทณราคา สูงสุดเท่าไหร่นะครับเราก็มาดูที่ราคาสูงสุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือ เจ็ดจุดสามเก้า นะครับ สูงสุด ต่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ time frame สิบนาทีเดี๋ยวเราบนหนึ่งที่ time frame หนึ่ง day นะครับ ผมจะขายที่แปดเลยก็ได้นะครับ ขายที่แปดบาทผมขายที่แปดบาท ก็จะได้กำไรอยู่ แปดสิบสอง บาทโดยประมาณนะครับผม โอเคผมจะขายที่แปดบาทก็แล้วกันนะครับถ้าทะลุไปที่แปดบาทผมก็จะได้กำไรอยู่นะครับ ประมาณ แปดสิบสอง บาทนะครับไม่เป็นไรนะครับ โอเคต้องขึ้นไปแปดบาทนะ ครับแบบนี้เป็นต้นนะครับวิธีการซื้อขาย แบบ limit order นะครับ แล้วก็สามารถขยายดูนะครับหน้าจอแบบใหญ่เลยนะครับ ว่าเลือก time frame ก็ได้นะครับลองดู time frame สี่ เอช เป็นเช่นไรนะครับ time frame สี่ เอช ก็กำลัง เป็นเทรนขาขึ้นนะครับ จะทะลุไปถึงแปดบาทหรือเปล่านะครับ จะทะลุไปถึงแปดบาทหรือเปล่าหรือว่าจะดิ่งตัวกลับลงมานะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับวิธีการซื้อขายแบบ Market Order นะครับ โอเคปล่อยทิ้งไว้นะครับ นี่ก็คือวิธีการตั้งขายแบบ limit นะครับที่แปดราคาแปดบาทนะครับ ดูภาพรวมกระเป๋าตอนนี้ผมมีอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะครับ เทรด wallet อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทนะครับ เทรด wallet วิธีการโอนเหรียญนะครับ โอนจาก trade wallet ไปยัง Z wallet นะครับ วิธีการโอนก็ง่ายนิดเดียวนะครับไม่ยาก เท่าไหร่นะครับนี่ก็ถือวิธีการเทรด ส่วน ShiftUp นะครับโล ShiftUp rate นะครับก็เป็น วี ไอ พี เหรียญ บี ที ซี อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อี ที เอช อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ Gold อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ แอล ที ซี อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยู เอส ดี ซี อยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยู เอส ดี ที อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าเหรียญ ZMT อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับค่อนข้างจะเยอะนะครับกับ ยู เอส ดี ซี นะครับเหรียญนี้ค่อนข้างจะเยอะสองเหรียญนี้นะครับอันนี้คือการ ฝากแบบประจำนะครับอันนี้คือการฝากอันนี้ดอกดอกที่ผมได้นะครับอันนี้โบนัสคือมันจะจ่ายให้ทุกวันเลยนะครับที่เราทำการฝากเข้าไปนะครับส่วน ShiftLock นะครับคือฝากไม่ประจำเราก็ได้ดอกสูงนะครับประมาณ สิบสอง เปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับผมจะทำการฝากทั้งหมดเลยนะครับก็คือเป็นการล็อกไว้ที่สี่สิบห้าวันนะครับดอกเราก็จะได้ทุกวันนะครับผมก็กดล็อกนะครับ ซื้อรูป นะครับอันนี้ก็ประวัติประวัติการรับของผมนะครับผมก็ได้รับเป็นรายวันเช่นกันนะครับ อันนี้ก็เป็นประวัติในการล็อกนะครับอันนี้ประวัติในการรับโบนัสนะครับก็จะแสดงขึ้นมาทุกวันเลยนะครับที่ผมได้ทำการล็อกไว้นะครับ ShiftLock ตอนนี้เหลืออยู่เหรียญเดียวนะครับปรับเป็นเหรียญเดียว ShiftLock นะครับ นี่ก็จะเป็น อธิบายรายละเอียดนะครับ ทั้งหมดเดี๋ยวมาดูภาพรวมของตลาดนะครับเมื่อนี้ผมเทรด เอ็ก เอ็ม แอล ไว้นะครับขึ้น หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะทะลุไปแปดหรือเปล่านะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันดูที่ time frame สิบห้านาที frame สิบห้านาทีเป็นเช่นไร frame สิบห้านาทีนะครับ จะทะลุไปแปดหรือเปล่านะครับ ต้องมาลุ้นกัน นี่ก็เป็นการเทรดนะครับ การเทรดผ่าน Zipmex นะครับ โอเคนะครับ วิธีการเทรดผ่าน Zipmex วันนี้ผมก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับหากเพื่อนๆท่านไหนต้องการทำอะไรกับ Zipmex สามารถสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมนี้ได้เลยนะครับ การลงทุนกับสินทรัพย์ดิจิทัลที่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ แล้วก็ไม่ควรนำเงินทั้งหมดมาลงทุนนะครับสำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับผม